มากันที่สนามมวยเวทีลุมพินีครับศึกเพชรเมืองนนท์ครับเปิดตัวโปรโมเตอร์ป้ายแดงอ้วนเมืองนนท์ครับ โดยมีสองผู้ช่วยอย่างอึ้งอุบลแล้วก็แดงพนมดงรักมาดูเนเงินลูกเจ้าแม่สายวารีพบกับฤทธิ์จิตเมืองนนท์ มวยคู่นี้ทางด้านของน้ำเงินมาหนึ่งร้อยหกปอนด์นะครับ แดงเนเงินมาหนึ่งร้อยเจ็ดปอนด์ ซ้อมอยู่กับเสี่ยแขกสมชายเทศรุ่งเรืองครับ กรรมการผู้ชี้ขาดบนเวทีกรรมการไพรัตน์ดิษฐาพรครับอาจารย์ปราโมทแสงอรุณครับ ถอดมงคลให้กับฤทธิ์จิตเมืองนนท์หรือว่าฤทธิ์มรัตนบัณฑิต มวยคู่นี้ให้ห้าดาวครับคุณผู้ชมครับติดตามให้ดูจนจบครับ คัดมาแล้วว่าสนุกอันดับที่หนึ่งของค่ำคืนที่ผ่านมาครับที่สนามมวยเวทีลุมพินีครับอังคารที่สามสิบสิงหาคม เอาละครับแลกหมัดแล้วครับเอาเสียบเข่าขวาครับฤทธิ์แข้งขวาครับฤทธิ์เอาบวกหมัดครับ เนเงินก็พยายามบวกศอกบวกหมัดสู้ครับ กระแทกหมัดซ้ายตามด้วยหมัดขวาครับเอาแลกหมัดครับเนเงินก็บวกแลกหมัดฤทธิ์เดินต่อยแล้วครับตอนนี้ ตลาดหลักทรัพย์ในยกนี้ราคาเสมอแดงครับ หน้าเสือแข็งโป๊กครับ ก็แข็งทั้งคู่ครับ เสียใหญ่ทั้งคู่ครับ เสียสมจิตกับ เสียแขกอ้าว แลกหมัดกันครับเอกมาค่าคืนครับ เอกมาค่าคืนเนเงินนี่ได้เปรียบช่วงยาวกว่านะครับได้ความหนุ่มความสดครับ ฤทธิ์กระดูกดีครับวางแข้งขวา เนเงินพยายามโต้ด้วยหมัดขวาครับ ฮุกซ้ายเจอกระแทกหมัดซ้ายประสานแข้งโอ้ใจตรงกันครับแอบออกหมัดเหมือนกันอีก ขวาเจอขวาครับอุ้ยหมัดขวาของเนเงิน สับศอกขวา งัดศอกซ้ายครับงัดศอกซ้ายคืนครับ กระแทกหมัดซ้ายเจาะยางครับเจอหมัดหนึ่งสองของเนเงิน หมัดขวาครับเนเงินครับฤทธิ์ง้างวางแข้งขวาแม่ แลกหมัดซะจนเกือบลืมลืมแข้งฮะ กระแทกหมัดซ้ายเจาะยางครับฤทธิ์เจอเข่าขวาของเนเงินครับเกี่ยวเกี่ยวล้มไม่ล้มไม่ล้ม แข้งขวาของฤทธิ์ครับ หมัดขวาของเนเงินแข้งขวามาครับเจอบวกศอกบวกหมัด ฮุกซ้ายขวาตรง ฤทธิ์แทงเข่าซ้ายครับเจอหมัดขวาของเนเงินครับ แข้งขวาครับฤทธิ์อ่าแข้งนี้สวยครับ โดนเตะกินเปล่าครับ กระชากมาตีเข่าขวาครับอือหือดูครับหักพวงมาลัยครับสวยเหลือเกินครับ ฤทธิ์มรัตนบัณฑิตหรือว่าฤทธิ์จิตเมืองนนท์หมัดหนึ่งสองเอาศอกขวา คืนด้วยหมัดครับงัดศอกซ้ายครับกระแทกหมัดครับตั้งขาตั้งขาอ่าขออภัยครับตั้งศอกครับอือหือดอกนี้แม่เสียหลักไปก่อนครับ คือตั้งศอกมาเก้าสิบองศาแล้วก็กระแทกเข้าไปครับ แข้งซ้ายของฤทธิ์ครับบวกหมัดขวาฟันศอกขวาเจอศอกขวาของเนเงินครับแลกกันแล้วแลกกันอีกแล้วครับท่าน แลกกันอีกแล้วครับเนเงินก็ไม่ยอมครับแทงเข่าซ้ายฟันศอกขวามาฮุกซ้ายไม่โดนครับ หมดยกที่สามครับ มันพะยะค่ะ โอ้โหเก็บยอดค่าดูค่าชมได้ หนึ่งล้านสี่แสนหกหมื่นหนึ่งพันสามร้อย บาทต่างชาติสี่สิบแปดคนครับ เสียแขกอยู่ไม่ได้แล้วครับ เจอลูกหนักของฤทธิ์เข้าไปครับตลาดหลักทรัพย์เปลี่ยนเสิร์ฟข้ามฝั่งมาอยู่ที่ทางด้านของฤทธิ์ต่อ สามสอง นะครับก็ไปไม่ไกลแล้วครับมวยคู่นี้ ฟันศอกขวาครับทางด้านของเนเงินแข้งซ้าย ดึงมาระวางแข้งซ้ายครับ เนี่ยครับเดินไม่หยุดครับเจาะยางครับ หมัดขวาเจอแข้งขวาของฤทธิ์ ล้มจนได้ครับ ลุกขึ้นมาสู้ใหม่ โอ้โหนี่แค่ คู่เปิดนะครับ แค่คู่เปิดก็เร้าใจแล้วครับศึกเพชรเมืองนนท์ครับถือว่า ปฐมฤกษ์เบิกชัยได้สวยงามเป็นอย่างยิ่งครับ คือทั้งคู่เนี่ยต่างใจพร้อมที่จะ ซดกันอย่างนี้ครับ ไม่มีใคร เรียกว่าไม่มีใครกลัวใครครับ ประสานแข้งอีกแล้ว แข้งซ้ายคืนได้แข้งขวาครับเจอตัดล่าง ไม่เป็นไรครับล้มแล้วลุก เดินต่อครับ หมัดขวา แข้งขวาครับ หมัดหนึ่งสองปักศอกแทงเข่าขวาครับฤทธิ์ เนเงินแทงขวา ในครับ ในดูไม่เจ็บครับกรรมการแยกออกมา โอ้โหรอรอบวกศอกขวาครับแล้วก็ กวาดล่างอีกแล้วครับ หมัดหนึ่งสองสามแทงเข่าขวาครับเนเงิน กระทุ้งขวามาครับขวาราคาครับพยายามจะบวกศอกขวาครับทางด้านของเนเงินครับ เดินต่อยครับหมัดหนึ่งสองสามครับฤทธิ์รอดักอยู่แล้วครับ เสียบซ้ายเจอกระแทกศอกซ้ายครับ แข้งขวาของฤทธิ์ เนเงินหมัดขวา กระแทกหมัดซ้ายมาก่อนนะครับเนี่ยครับหมัดซ้ายเช็คระยะครับตามด้วยหมัดขวาครับอาวุธอย่างอื่น โอ้ความหลากหลายของอาวุธตอนนี้อยู่ที่ฤทธิ์มรัตนบัณฑิตหรือว่าจิตเมืองนนท์นะครับเนี่ยครับแข้งซ้ายแข้งขวาแล้วก็ดักเข่าครับ เนเงินนี่น้อยกว่านิดนึงตรงที่ว่าไม่มีแข้งไม่มีเข่าเลยครับตอนนี้ มีแค่หมัดกระศอกครับ แข้งขวาครับแทงเข่าขวาครับเนเงินแข้งขวาของฤทธิ์เนเงินหมัดหนึ่งสองระวางแข้งซ้ายครับแม่นึกว่าจะลืมแข้งไปแล้วเอาแข้งซ้ายคืนครับฤทธิ์ เสียบขวามาเจอเสียบขวาโต้ครับ โอ้โหไม่มีใครกลัวใครจริงๆครับ มวยมันต้องอย่างนี้ครับถูกใจคนดูครับแข้งขวาของฤทธิ์ครับ ไปเกี่ยวเชือกไว้หน่อยครับจังหวะจวนตัวมันจะล้มครับ แข้งขวาเอาละครับเอาคืนบ้างครับ ดูครับแม่แข้งขวาแข้งซ้ายเตะเถิดเทิงครับเอาคืนบ้างครับแน่ต้นยกนี้โดนกวาดล้มไปสามครั้งครับปลายยกเนเงินเมาคืนสองครับ อือหือมวยนี่ยังเรียกว่า ยังถึงเงินอยู่ครับตลาดหลักทรัพย์อยู่ที่ทางด้านของฤทธิ์จิตเมืองนนท์ครับเจ็ดสี่ครับ แข้งขวาไปรอบวกหมัดครับเนเงินยังเดินต่อเนื่องครับยกสุดท้ายแล้วครับ แข้งขวาของ ฤทธิ์ แข้งขวาครับ ดันครับอือหือมีหมัดตามถ้าเกิดเข่าตามแล้วอือหือชุดเข้าโกเลยครับ เอาละครับต่างคนต่างรวบรวบแล้วตีครับรวบแล้วตีไม่จังหวะนี้ยังครับไม่ล้มครับ เนเงินอ่ากำปั้นขวาสวย จิ้มซ้ายก่อนครับเจอแข้งขวาของฤทธิ์ดันล้มครับ ภาคเดียวไม่พอแล้วครับมวยคู่นี้ เชื่อว่าอย่างนั้นครับ จิ้มซ้าย คือใครแพ้ก็ต้องคาใจครับหมัดขวาครับฤทธิ์ ตีเข่าขวาไปครับ ตีขวาครับฤทธิ์ เสียบขวาไป เนเงินพยายาม อืมล้มไม่ล้ม โอ้โห กระทุ้งเข่า แลกหมัดแลกศอกกันแล้วครับเสียบซ้ายมาครับโอ้โห เอาละครับยังเดินต่อครับฤทธิ์อุ้ยแข้งซ้ายครับ เนเงินยังไงครับเนเงินนี่แหม่เดินเดินหยุดหยุดไม่ได้นะครับ คือเกมมันบีบให้ต้องเดินแหละครับอ้าวชำเลืองมองทีมงานครับทีมงานบอกให้เดินนะครับเอาละครับฤทธิ์รวบ ตีซ้ายตีขวาจะเทครับจะเทกรรมการไพรัตน์แยกออกมา หันไปมองทีมงานครับทีมงานบอกว่าเดินครับ หมัดขวาครับ แล้วก็รวบไปก่อนครับฤทธิ์แทงเข่าซ้ายหมัดขวาครับหมัดขวานี่สวยครับ เดินอีกหน่อยครับแข้งขวาดันล้มครับ ล้มไปทีหนึ่งอ้าวล้มไม่เข้าแล้วครับ ต่างคนต่างไม่เข้าครับ หมดยกสุดท้ายครับ มาล้มไปทีเดียวครับในช่วงปลายยกครับ แต่ว่าก็ถือว่าเนเงินเองก็ เดินไม่หยุดตลอดสี่ยกห้ายกเลยนะครับเนี่ยครับอาจารย์ปราโมทแสงอรุณครับ ผู้ดูแลมวยที่มรัตนบัณฑิตนะครับให้เด็กมีการศึกษาให้เด็กมีอนาคตที่ดี เติมเต็มหัวหน้าค่ายแต่ละค่ายอันนี้ครับชูมือไปที่ทางด้านของเนเงินลูกเจ้าแม่สายวารีครับ โอ้โห เรียกว่ามาเบียดแรงแซงปลายแล้วครับรับทองอื้อซ่าเงินสดอีกต่างหากจากเสียแขกครับ โอ้แซงกันในยกสุดท้ายครับแม่ทางด้านของเจ้าฤทธิ์เองก็มาบ่นแหละครับว่าล้มทีเดียวถึงกับแพ้เลยแหละครับ มวยคู่นี้มีภาคสองแน่นอนครับเพราะว่าชกกันได้มันหยดติ๋งจริงๆครับ แถมยังเป็นค่ายใหญ่ทั้งคู่อีกด้วยครับ